เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
หัวไม้เลี้ยง ลาบไก่ ไส้อั่วนะครับ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้
ไม่สนใจแล้ววันนี้ หิว
กินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เขาเปิดถึงกี่โมงครับเที่ยงคืน
2 ทุ่ม
อ๋อเปิด2 ทุ่ม
2568
เส้นทางวิ่ง
100 ปีอำเภอเชียงคำ
จะขอเข้าไปก่อนเลย
ครับได้ไปเบาๆก่อนครับครับผม
จังหวะในการวิ่ง ตามสบายเลยครับ ตามสบายเลยครับ
ไปครับ
กำลังเดินทางกลับนะครับ กลับที่พัก
เรามีตู้เย็นอยู่
นี่ครับ
กลับพรุ่งนี้แหละ มีโอกาสเที่ยวก็จะแวะมาแล้วติดใจ
ขอบคุณค่ะเที่ยวให้สนุกนะคะ
โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ เย้